I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอแล้ว
ค่ะโอเคหนูนั่งในข้างนอก หนูจะไปนั่งนั่งคู่กัน
สวัสดีจ้ะ
อันนี้ถ่ายรูปใช่ไหมหรือไง
วิดีโอจ้ะ
ค่ะ
สวยจัง
วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
แต่มันแต่มันตั้งใจไงเขาไม่ได้นั่งคิดว่ามันมันไกลไปเขาก็นั่งอย่างนี้
Thank
โคตรยาวอ่ะ
โจ๊กเกาหลี อาตาชีอะไรนะก็พูด เอ่ออาตาชีคุณ อุ้ยเหมือนได้ feel เหมือนอยู่เกาหลีมากเลยอ่ะช้อนทองอ่ะ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวดูนะคะ
อันนี้ผู้จัดการนะคะ
อืม อืม อร่อยค่ะเหมือนอยู่เกาหลีเลยอาราจิอาราจิ อาตุเกะอาตุเกะ
เอาโอเค
เป็น
อร่อยไหมคะ
ทำจะไม่ได้
ผักมกจ้า
โจ๊กก็ได้ เธอชาอร่อยไหม ชาอร่อยไหม
ยังไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยแต่ว่าไม่ค่อยหอมชาเท่าไหร่หอมนมมากกว่า
พาฝรั่งมากินเอ่ออาหารเกาหลีค่ะ เออ
Snart tilbage.
เป็นไงอร่อยไหม
เด้อร่อยค่ะ
Thank you.
อาหารเกาหลีจะประมาณนี้นะคะเยอะแยะไปหมดเต็มโต๊ะ เดี๋ยวจะลองทานโจ๊กนะคะ
อืม เส้นหมี่ก็อร่อย
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อร่อย ออกเปรี้ยวๆนะคะ อืม
หมี่อร่อยนะกินยัง อร่อยไม่ดีอร่อยนะไม่อร่อยเหรอ
รสชาติแบบจัดจ้านนะคะ
ไม่ถูกปาก
ไม่จืดนะไม่จืด
มันเปรี้ยวๆดี
อันนี้จะเป็นเหมือนของทอดนะคะ ไม่เหมือนอะไรอ่ะ อันปาป้าไหม อืม อืมอร่อยอร่อย อันนี้เป็นเมนูนี้นะคะ
ก็เอานี้มาเสิร์ฟตัดกำลังเดี๋ยวกิน
อร่อยอร่อยค่ะ
Soybean and some soy
มาลองทานนะ
ก็รู้ว่าคนหิวหิวอะ
อืมทอดแป๊บเดียวเนาะ
มันจะได้ไม่เหลือทิ้งไง
อร่อยทุกอย่าง
Sorry, can I get this one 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 set? Yes.
ในจานจะให้แชร์ข้าวต้มทีแรกว่าถามว่า
แขนนะ
เธอจะแชร์กันไหม
ข้าวต้มอ่ะนะ
ข้าวต้มอ่ะเออ
มันจะบ้าเหรอ
แช่ใคร
เออที่แรกก็ไม่รู้ก็บอกแต่ว่าถ้วยมันเล็กนะก็เลยบอกเอามาคนละอัน
อืม
ถอดเฉยแล้วก็เย็นเฉย
จริงเหรอเผ็ดไหมอ่ะเผ็ดไหม
เย็นแล้ว ไม่อะ เดี๋ยวมันก็ร้อนเอง
นี่ทางนู้นก็ยังย่างย่างเห็ดเลยเว้ย
ถามโน่นมามาฝั่งท้อง
ขอชิมนี้หน่อยนะ
นะ มีใครเอาไหมคะ
เอาอีกไหมมันยังอยู่
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ไม่กล้ากินเยอะเดี๋ยวกินเนื้อไม่ได้
เดี๋ยวกินเนื้อไม่ได้
เอาไว้กินกับเนื้อก็ได้
เออ
จะสุกไหมล่ะคุณนาย
ทำไงอ่ะ ระหว่างอ๋อให้มัน
มันต้องบางกว่านี้เปล่า
จะลงถามได้ไหม น่าจะให้สักแบบสองอัน
อืม
เราชอบของพวกเกาหลีมันเป็นพวกถ้วยอย่างเงี้ยมัน
พี่ท็อปหนูหันไปมองสองคน กินโซจูให้กันสองสามรอบแล้ว
ยังยัง
Some rice.
อ๋อ this one premium, right?
And uh, it's okay like this.
Yes, okay.
แค่นี้เหรอเนื้อ
So for the meat, I think five minutes more to heat up, and then you can place the meat on the grill.
โอเค
Yes, so enjoy.
แล้วเนื้อพรีเมียมอ๋อ ก็คือคนละชิ้นเอง
Thank you.
อืม
ถูกไหม
ใช่
อ๋ออ่ะกันย่างเลยไหมเนื้อพรีเมียมของกัน
จ้ะเอาเลย
พรีเมียมย่างเลย
เนื้ออันนี้อร่อย แบบเนี้ย แบบที่มันติดกระดูกอย่างเงี้ยอร่อย
อืมอร่อย
ถ้าย่าง
เราก็ย่างไปเลยเนาะ ไอ้กิมจิเหรอ ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ ไอเดฟเหมือนท่าจะหิวไงเออเนี่ยแหละ
เฮ้ยแต่นุ่มอยู่นะไม่เหนียวหรอก
เออใช่ เนื้อติดมันก็เรียก แอล เอ อะไรเมื่อกี้ใช่ปะ
แอล เอ นี่แหละ
อ่า
มาดูโต๊ะนี้นะคะ
Sorry.
Looking good.
Looking good.
บูด บูดแล้ว
เปรี้ยวเค็มมั้ง
มันเค็มมาหอยเค็มเหรอ
รสชาติหิว
กินนี่
เขาห่อแล้วก็ใส่น้ำจิ้มทีหลังจ้ะ
สาธิต
อ่ะจะรู้อ่ะ
อ้าว
อืม
เอาก็ทำไมอ่ะ
จ้ะก็ใส่น้ำจิ้มซอสโต๊ะซอสโต๊ะเออ
เดี๋ยวเราไปกินนู่นแต่เรื่องของเรื่องมัน
ถ่ายถ่ายไปนู่น
โอ้โห โอ้โห คนกินอยู่แน่นค่ะ เนื้อพรีเมียมยังไม่ได้กินเลย อร่อยไหม
นี่แหละที่หักเหลี่ยมๆนั่นน่ะ หักไม่ใช่ที่อร่อย
อะไร
แต่ดูสีมันไม่น่ากินนะ
เออ อันนี้คือไอ้มดชิบูแบบอะไรสักอย่าง อ่ะหมูนุ่มเนี่ยอันนี้อร่อย
อืมหมูนุ่มอร่อย
อันนี้อร่อยมาก
ไม่ใช่หมูเนื้อนุ่ม
เออ เนี่ยสั่งเนื้อนุ่มดีกว่ามาว่า
เนี่ยอันนี้เนื้อ
ว่าเนี้ยมันรู้สึกมันจะเหนียวด้วย
มันเหนียวเนาะ แต่มันก็อร่อยนะ
เออ นี่คือเนื้อใช่ไหม
เนื้อ เนื้อนุ่ม
เดี๋ยวสั่ง
ทุกอย่างเกลี้ยง
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young
คนไทยที่อยู่ที่ไหนก็จะก็บ้าถ่ายรูปนะ
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.